วันจันทร์นี้แล้วนะคะที่ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงจะไปพบกับประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินค่ะกำหนดการจะมีการหารือกันในช่วงบ่ายนะคะทีนี้เรามาดูประเด็นที่ทั้งสองจะหารือกันบ้างนะคะแน่นอนค่ะก็เป็นเรื่องของเศรษฐกิจความร่วมมือระหว่างจีนกับรัสเซียนะคะแล้วก็จะมีเรื่องการทหารด้วยนะคะแล้วก็รวมถึงสันติภาพแล้วก็ความสงบสุขของเพื่อนๆด้วยนะคะก็เป็นประเด็นหลักที่จะมีการหารือกันนะคะโดยปกติแล้วเนี่ยสีจิ้นผิงเนี่ยจะพบกับปูตินทุกๆปีอยู่แล้วนะคะเนื่องจากเอ่อถ้าไม่มีล็อกดาวน์หรือว่าอะไรเหตุที่จำเป็นจริงๆอะนะคะทั้งสองก็จะไปมาหาสู่กันเป็นประจำอยู่แล้วล่ะค่ะตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะก็มีสถิติค่ะว่าปูตินกับสีจิ้นผิงเนี่ยได้พบกันมากถึง สี่สิบ ครั้งเลยนะคะทั้งสองก็มีความร่วมมือที่ใกล้ชิดกันนะคะทั้งเรื่องของเพื่อนบ้านพรมแดนด้วยบริเวณแม่น้ำแยงซีกับแม่น้ำโวกาเนี่ยแหละค่ะแล้วก็ยังเป็นเส้นทางสายใหม่ที่สำคัญด้วยนะคะจีนเองก็มีการเปิดเส้นทางทางรถไฟสายตรงกับรัสเซียด้วยค่ะก็มูลค่าการค้าทั้งสองของปีนี้นะคะก็วางเอาไว้ สองแสน ล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะก็จะทำให้ถึงเป้าที่วางเอาไว้นะคะการหารือกันในวันจันทร์นี้ค่ะทางด้านของสื่อ อาร์ ที แล้วก็สื่อ ทัส นะคะซึ่งเป็นฝั่งของรัสเซียเนี่ยก็บอกว่าจะมีการหารือกันแบบส่วนตัวด้วยนะคะแล้วก็ทางด้านของสื่อกบไทม์เนี่ยก็จะบอกว่าอาจจะมีการพ่วงไปถึงประเด็นสันติภาพทั่วโลกด้วยนะคะกับสถานการณ์ตอนนี้ที่เรียกได้ว่าถึงขีดแล้วนะคะที่จะต้องหันหน้าเข้าหากันแล้วล่ะค่ะก็เป็นประเด็นที่ยังคงต้องตามต่อนะคะแล้วสีเองก็จะมีการพูดคุยกับเซเลนสกี้ด้วยค่ะเพื่อที่จะยื่นความเสนอในการฟื้นฟูประเทศและกับการเจรจาสันติภาพในเวลานี้นะคะสหรัฐเองก็คิดว่าด้วยเหตุการณ์สถาบันการเงินต่างๆในเวลานี้นะคะก็อาจจะช่วยทำให้การเจรจาสันติภาพเป็นไปได้ด้วยดีมากยิ่งขึ้นหรือไม่อย่างไรนะคะพวกเราก็ยังคงต้องจับตากันอย่างใกล้ชิดค่ะนอกจากนี้นะคะรัสเซียเองก็เพิ่งเปิดสถานีรถไฟใต้ดินที่ยาวที่สุดในโลกในกรุงมอสโกไปเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานี้นะคะเมื่อสักประมาณสองสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะซึ่งทางด้านของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเนี่ยก็จะมีการไปเยือนสถานีรถไฟชื่อดังแห่งนี้ด้วยนะคะเรียกได้ว่างานนี้พลาดไม่ได้ค่ะจีนเองก็เป็นเจ้าแห่งรถไฟนะคะรัสเซียเองรถไฟใต้ดินเนี่ยก็ขึ้นชื่อด้วยเช่นเดียวกันค่ะก็เดินหน้าผูกสัมพันธ์กันต่อไปนะคะโดยสื่อกบไทม์เนี่ยก็มีบทวิเคราะห์ออกมาว่าในเวลาที่โลกกำลังโอ้ ชุลมุนชุลตุ้นในเวลานี้นะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับรัสเซียเนี่ยจะยิ่งต้องแน่นแฟ้นให้มากยิ่งขึ้นละค่ะ
การเจอกันในทุกๆครั้งระหว่างสีจิ้นผิงกับปูตินนะคะ ก็จะมีการมอบของที่ระลึกแทนใจแลกเปลี่ยนกันด้วยนะคะ ซึ่งครั้งนี้ก็จะมีแน่นอนค่ะ ส่วนจะเป็นอะไรนั้นนะคะ เดี๋ยวคงต้องติดตามค่ะ แต่ว่าทางด้านโฆษกของทั้งสองก็ได้กล่าวนะคะ ว่าของที่จะแลกกันในครั้งนี้เนี่ยจะมีคุณค่าแล้วก็มีความหมายอย่างยิ่งเลยนะคะ แต่ไม่จำเป็นที่จะต้องเน้นมูลค่าราคาของของที่ให้ค่ะ ก็หวังว่าการพบกันในช่วงนี้ของสีจิ้นผิงกับปูตินนะคะ จะทำให้การเจรจาสันติภาพง่ายขึ้นค่ะ จากเหตุการณ์ความไม่พร้อมต่างๆในบ้านของสหรัฐในเวลานี้นะคะ กอบกับทั้งทางด้าน ริพับลิกันเองก็ต้องการให้สหรัฐหันมาหาจีนมากกว่าที่จะไปคลุกอยู่กับยูเครนกับรัสเซียล่ะค่ะ